ข้าวเหนียวกลีบเดียว พร้อมจะ ลงมือทำการปักดำแล้วจ้า นี่ครับเลี้ยงไว้แล้วนะครับ สำหรับ ข้าวเหนียวกลีบเดียวนะครับ เป็นข้าวนาปีนะครับ ต้นสูง นะครับล้มยากนะครับ เม็ดใหญ่ นะครับ ห่วงใหญ่ นะครับปลูกในพื้นที่น้อย แต่ว่าได้ข้าวหลายนะครับ เหมาะสำหรับ หน้าน้ำค้างน้ำท่วม นะครับ น้ำระบายยากนะครับ นี่ครับ จุดขายก็คือนะครับได้เยอะ ได้ปริมาณเยอะล้มยากนะครับเป็นข้าวสูงนะครับ ผมกับปลูกให้รับน้ำนะครับนี่ครับ เดี๋ยวนะครับ ข้าวเหนียวกลีบเดียวนะครับ จัดไป แก้ว